สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐสิทธิ์ พงษ์พันธรักษ์ เลขที่แปดชั้นม หนึ่งทับสี่ วันนี้จะมาทำขวดเก็บความเย็น สูญญากาศ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ หนึ่ง ขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วครับ โดยจะใช้ขวดที่มีขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร และขวดเล็ก แปดร้อย ซีซี หรือ ศูนย์จุดแปด ลิตรครับ สอง เม็ดโฟม ก็เป็นวัสดุที่เหลือใช้จากการทดลองครั้งที่แล้วครับ สาม กาวร้อน สี่ มีดคัตเตอร์ และกรรไกรครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนแรกจะใช้มีดคัตเตอร์ตัดแบ่งครึ่งขวดพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัดบริเวณบนฝาขวดและตรงกลางขวดนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนแรกจะใช้มีดคัตเตอร์ตัดแบ่งครึ่งขวดพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร และตัดบริเวณฝาขวดด้านบนให้ออกเป็นแบบนี้ แล้วเราจะใช้ขวดที่ถูกตัดนี้เป็นส่วนชั้นนอกของขวดครับ ตอนที่สองนะครับ นำขวดที่ตัดออกมาครอบขวดน้ำที่เล็กกว่า โดยใช้กาวร้อนยึดติดนะครับ เราจะใส่เม็ดโฟมเข้าไปในช่องว่างของขวดพลาสติกเพื่อไล่ลมออกมา แล้วใส่เม็ดโฟมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตอนสุดท้ายนำชิ้นส่วนของขวดด้านนอกมาต่อเข้ากันให้แน่นนะครับ และหยอดกาวร้อนบริเวณรอยต่อเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วครับ รูปร่างมันจะเป็นแบบนี้ ขวดเก็บความเย็นหรือขวดเก็บอุณหภูมิได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องการถ่ายโอนความร้อนก่อนนะครับ การถ่ายโอนความร้อนมีด้วยกันสามแบบ คือนำพาแผ่ คือนำความร้อน พาความร้อน และแผ่รังสีความร้อน หนึ่ง การนำความร้อน คือการถ่ายโอนความร้อนผ่านตัวกลางโดยที่ตัวกลางไม่เคลื่อนที่ เช่น ช้อนที่ร้อนเวลาอยู่ในซุปร้อนๆ สอง การพาความร้อน คือการถ่ายโอนความร้อนผ่านตัวกลาง โดยพาตัวกลางเคลื่อนที่ไปด้วย เช่น การที่เรานั่งอยู่ใกล้กองไฟ แล้วสัมผัสได้ถึงความร้อนที่มากับลม สาม การแผ่รังสีความร้อน คือการถ่ายโอนความร้อนผ่านคลื่นวิทยุ โดยไม่อาศัยตัวกลาง เช่น การแผ่รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ โดยที่การถ่ายโอนความร้อนทั้งสามแบบนั้น จะยุติลงก็ต่อเมื่ออุณหภูมิของความร้อนทั้งสองบริเวณนั้นเท่ากัน เรียกว่าจุดยุติ หรือจุดสมดุลความร้อนนั่นเองครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วก็มาทดลองขวดเก็บความเย็นกันเลยนะครับ ในการทดลองขวดเก็บความเย็นสุญญากาศ เราจะเทน้ำเย็นลงในขวดเก็บความเย็น แล้วเปรียบเทียบกับน้ำในแก้วธรรมดา แล้ววัดอุณหภูมิด้วยเทอร์โมมิเตอร์ โดยใช้เวลา ห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วให้เราสังเกตอุณหภูมิที่วัดได้ จะเห็นว่าอุณหภูมิของน้ำในขวดเก็บความเย็น จะเปลี่ยนแปลงน้อยกว่าน้ำในแก้วธรรมดามากครับ ซึ่งขวดเก็บความเย็นนั้น รอบข้างเป็นพลาสติก ซึ่งเป็นฉนวนความร้อนถึงสองชั้น โดยมีช่องว่างที่เป็นสุญญากาศ โดยด้านในจะมีเม็ดโฟม ซึ่งจะไม่นำความร้อน ทำให้ความร้อนไม่สามารถผ่านเข้าออกบริเวณข้างขวดได้ง่าย ตัวฝาบนขวดก็เป็นพลาสติก ซึ่งเป็นฉนวนความร้อนเช่นกัน จากที่กล่าวมาทำให้ความร้อนจากภายในขวดและภายนอกขวด ไม่สามารถถ่ายเทได้ดีเท่าที่ควร ทำให้อุณหภูมิในขวดน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่มากนัก และทำให้จุดยุติช้าลงนั่นเอง ทำให้ขวดเก็บความเย็น เก็บความเย็นได้นานขึ้นครับ